รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Tell me why should I let you go, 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 go? You know I love you so, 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 so. That's why I'm here tonight.
ได้ของกันครบแล้วนะครับเดี๋ยว
So put your hands up. Why shouldn't I let it flow, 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 flow?
Night Style
Time to stop all fire.
สวัสดีครับ อยู่กับเราในรายการ Night Style ผมทิวเทอร์เนอร์แล้วมึงอ่ะ เฮ้ย
เอ้ยเรียกผมถังเบียร์ครับ
ครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ ว่ากิจกรรมยามค่ำคืนของวัยรุ่นเขาทำอะไรกัน วันนี้เราจะไปที่ไหนนะครับคุณเบียร์
ข้าวสารนะครับคุณเทียว
วันนี้เราไปทำอะไรกันเดี๋ยวตามไปดูเลยครับผม
ตามไปเลยดีกว่าขอเสียงหน่อย
นะครับตอนนี้คุณเบียร์เฮ้ยไอเบียร์
เราก็อยู่กับข้าวสารกันแล้วนะครับท่านผู้ชม นู่นข้าวสาร จะเห็นได้ว่า
ป้ายเขียว
แม่จะเห็นได้ว่าตรงนั้นไฟเพียบเลย สาวๆก็น่าคงจะเพียบเหมือนกันนะ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
สาวๆเพียบอย่างนี้เราก็ ต้องมาดูสาวๆสิครับ ต้องมาดูสิ
สาวอะไร สาวใหญ่สาวเล็ก
สาวๆดิทิว เอา สาวแก่ก็ได้
สาวแก่
สาวแก่แม่ไม้
แล้วดูสาวๆไปดูสาวแก่ไป
ขลังดิ ขลังไงแบบของเยอะไงสาวแก่ อย่างนี้เราต้องไปสำรวจข้างในกันหน่อยละว่าสาวแก่จะเยอะไหมพอดีชอบแม่ไม้
ชอบแม่ไม้
เฮ้ย
ผมไปสำรวจสาว
กูนึกว่ามึงจะตบกูนะเนี่ยไปดีกว่าช้าไปแล้วไปทางนู้น
There's nothing that you couldn't slip through. Or at least that's the impression I get. 'Cause you're smooth and you're wet, and she's not aware yet, but she's yours. She'll be saying, use me, show me the jacuzzi. I imagine that it's there on a plate. You're our rendezvous rate means that you'll never be frightened to make 'em wait for a while. I doubt it's your style not to get what you set out to acquire. The eyes are on fire, you are the unforecasted storm.
เอาแล้วครับตอนนี้เราได้เผาหัวแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาหาเกมเล่นกันเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย วันนี้เราจะไปหาเกมเล่นนะครับ
ละเมออยู่นั่นน่ะ
ตอนนี้ก็เผาหัวกันมาได้ที่แล้วเมา
วันนี้เราจะเล่นอะไรกัน
เมา วันนี้เราจะไปหาหญิง3
ไม่วัน
คน
3 คน
ขอแจมแจม
อ่ะ
ขอแจมแจม ไปขอเบอร์เขา
ขอเบอร์ ขอเบอร์ขอไลน์ได้ปะ
ขอเบอร์ ย้ำเบอร์
เฟซก็ไม่ได้
ไม่ได้เบอร์ต้องเบอร์ใช่เป็นของส่วนตัวไงเบอร์
เบอร์อย่างเดียวนะ
โอเคไปขอมา
เดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าใครได้ก่อนชนะถ้าใครได้หลังแพ้
อย่าลืมถ่ายรูปมาด้วยเฮีย
ถ่ายรูปมาเป็นหลักฐานด้วย แล้วก็ถ้าเกิดใครแพ้รู้อยู่แล้วในสไตล์ต้องมีบทลงโทษ
เดี๋ยวมาดูกัน
ย้ำโหดโหด
เดี๋ยวมาดูกันเนี่ย
โหดโหดโอเคไป
ป่ะ
ผมเจอเด็กของผมแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปขอเบอร์และถ่ายรูปมาให้ทิวดู แจกัน จะสั่งเยอะๆ ขอถ่ายรูปด้วยนะ ยิ้มหน่อย ได้ไปแล้วอีกหนึ่งคน สวยมากเลยชาวต่างชาติด้วยนะครับ
เอาละครับตอนนี้ผมได้แยกกับไอเบียร์ไปแล้วครับตอนนี้ทำภารกิจกันเนี่ยตอนนี้ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วน่ารักมาก เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปขอเบอร์ เดี๋ยวตามมา โทษนะครับ
ค่ะ
คือพอดีอยากรู้จักครับผม
อยากรู้จัก
เห็นน่ารักดี
ค่ะแล้วไงคะ
อยากได้เบอร์ ได้ไหม
เออ
นี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเจนค่ะ
ชื่อเจนนะครับนี่ผมชื่อทิวนะ ผมขอเบอร์ได้ปะเบอร์ติดต่อจาก
เบอร์10 บาท
ฮะ
เบอร์10 บาท
10 บาทอ่ะ ขอเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยว10 บาทเดี๋ยวมาให้ ขอเบอร์ได้ไหม
โอเคได้
โทรติดปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ฮะ
ลองโทรดิ
โอเคเบอร์นี้นะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยได้ปะ อยากเก็บไว้
ไว้ทำไมอะ
ฮะ อยาก
โอเคโอเค
ถ่ายรูปด้วยนะรูปนึง เข้ามาหน่อย ขอบคุณครับ ผมครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวติดต่อไปนะ
ค่ะ
ครับ
Come on, baby. What do you feel left alone?
เบอร์อะไรเบอร์อะไร โทรไปเลยโทรเข้าเครื่องเนี่ยโทร เบอร์อะไร เบอร์อะไร 088 0888
น่ารักเปล่า
น่ารักน่ารัก
งั้นไปดีกว่า ไปเลย ไป
โทษนะครับคือพอดีอยากรู้จักอะ ขอเบอร์ได้ปะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ฮะก็อยากรู้จักไงเอาเบอร์ไปทำอะไรก็ ขอเบอร์ได้ไหม
เป็นไลน์แทนได้ปะ
ฮะ ไม่อยากได้เบอร์อะพอดีเน็ตหมด ขอเบอร์ได้ปะ แล้วนี่ชื่ออะไรอะครับ
น้อยโหน่ง
น้อยโหน่งครับนี่ชื่อทิวนะ เบอร์นี้จริงนะ โอเคเดี๋ยว น้อยโหน่งใช่ไหม โอเคโอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไงติดต่อไป ครับขอบคุณครับ
Anything that gets me home. Late night remedy, restless wound up energy. You only see straight in this town twisted. Anything that gets me home. Late night remedy, restless.
ผมกะว่าผมจะเล่นทั้งเผ่าเลย เผ่าขายกบออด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  ป้า
Slow down, right now. Get on the night shift.
ยิ้มหน่อย
Night shift.
ตอนนี้ ผมก็ได้สาวๆครบแล้วตามที่บอกไอ้ทิวเจอแน่ โทรหามันเลยดีกว่า ฮัลโหลทิว
ทำไมวะ
ได้แล้วเว้ยมึงได้ยังได้แล้วชนะแล้ว ว้า ได้แล้ว ได้ครบแล้วชาวต่างชาติด้วย3 คน
ครับใช่เหรอเยี่ยมเร็วไป
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเลย
ยิ้มหวานเลยเหรอเห็นฟัน
ชอบ สวยมากสวยสวย
ชาวต่างชาติ
ฟันดีฟัน หัวฟันนี่เรียงสวยไม่ต้องดัดฟันเลย
ฟันขาวปะ
ไม่ต้องดัดขอบอกได้แล้วชนะแล้วครับ
ถึงได้ไง ฟันอ่ะ ได้แล้วเหรอ
เจอแล้วครับ ใช่เจอกันที่เดิมครับเจอกันที่เดิม
โอเคโอเคเจอกันที่เดิมจบ
วายพ่ายแพ้กูแล้ววายกากตอนนี้ เราเจอบทลงโทษที่จะให้ทิวกินละเจอกันไอทิวรอมันมา จุกแน่ๆเท่าไหร่ครับ50เหรอ ลดได้ไหม
เอามา35แล้ว
เท่าไหร่นะ
ค่าทอดค่าไม้
เฮ้ยหัวเอาหัวใหญ่ๆหน่อย
เอาหัวใหญ่ๆเหรอ
ตัวใหญ่ๆหน่อยตัวใหญ่ๆหน่อย แหมเลือกให้ตัวเล็กเชียวนะ เดี๋ยว ได้แล้วครับไปรอมันที่เดิมนะครับไป
เดินรุ่งเรืองการงาน
เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรอะ ทำอะไรอะ
แกงไอทิวไงแกงไอทิว ธรรมดาไม่ได้ Night Style ต้องมีบทลงโทษโหดๆที่ไม่ธรรมดาแน่นอน เอาแล้วครับดูได้ ขี้เต่าหนึ่ง แมงป่องหมักขี้เต่าครับดูได้ครับโอ้ข้างเดียวไม่พออุ้ย เจ็บอะแมงทิ่ม ต้องสองข้าง โอ้ยเอาหมักให้ด้วยโอ้นั่นนะอะไร ดูได้ครับโอ้ยเบี้ยวเลยเหี้ยหาง โอ้ย โอ้ นี่แหละในสไตล์ โอ้ยธรรมดาไปไม่ได้อ้าวเหี้ยหางหักไม่เป็นไรเนี่ย โอ้ยมันคือธรรมชาติหางหักจริง โอ้โหเหี้ยอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ย ทิมเจ็บว่ะโอ้ย โอ้ย ไม่ได้ทาโรออนด้วยวันนี้ หายทิวกันเลยครับ ตอนนี้ เราก็มาอยู่ในจุดนัดพบแล้วเดี๋ยวเรามารอทิวเดี๋ยว อ้าว แพ้แล้ว
แพ้อีกแล้วไอ้สัตว์
สมน้ำหน้า
เหี้ย
ระดับนี้เซียนสุดแล้ว ผมเซียนกว่าท่านผู้ชมตกลงผมชนะแล้ว
ว่าได้ครบ
แต่มึงแพ้
แต่มึงโทรมาก่อนไอ้เหี้ย
ไวกว่าไงชนะไวกว่า
เอ้ยฮะ
ไหน ขอดูรูปหน่อย
รูปเหรอได้
รูป
รูปมึงมีเปล่า
จัดมามีโอ้ก็
ถ่ายมาปะเนี่ยถ่ายมาครบเปล่า
กลัวคนบอกโจทย์เอง โชว์กล้องนะครับ
เดี๋ยวให้ดูก่อน ใคร มึงจบมาก่อน
มึงแพ้เอาก่อนเลยมึงแพ้
ได้
กูน่ารักอยู่แล้ว
ให้มึงดูก่อน
เฮ้ย
ดูไหม นี่เป็นไงครับเป็นไงครับ
ไหนไหนน่ารักอ่ะ ไหนไหนอีกคนนึงอ่ะ
นี่อ่ะ
โอ้ยอ่ะให้ นี่อีกคนนึงนะครับ
อิจฉาดิอิจฉากูปะเนี่ย
โอ้ยกูชนะแล้วจะอิจฉาทำไม
กูอยากดูของมึงบ้างว่ะ
ได้
ไหน
นี่ ของผมเองนี่ครับ
ไม่ให้กูดูอ่ะ
อ้าวสาวต่างชาติไงสาวต่างชาติ
กูว่าแล้วทำไมมึงบอกสาวต่างชาติ
ดีไงต่างชาติเลยพูดยังไม่รู้เรื่องเลย
เฮีย นี่มันกะเหรี่ยงเนี่ย
มึงเนี่ยแล้วนี่อีกคนนึง อีกคนนึง
นี่มึ
หน้านี่สวยมากเลยต่างชาติ
งเล่นเพื่อนบ้านทั้งนั้นนะเนี่ย
เพื่อนบ้านไง
อ๋อต่างชาติ
อาเซียน
เฮียกูนึกว่าพวกฝรั่งขาวๆอะไรขาวๆแบบนี้
อาเซียนโว้ย ไม่มีระดับโปรถังเบียร์ Night Style ไม่มีอย่างนี้แน่นอน มึงแพ้แล้วมึงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมึงแพ้ แล้ววันนี้คนแพ้รายการเราต้องมีบทลงโทษและบทลงโทษเตรียมมาแล้ว1 2 3วุบ
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้แมงป่อง
เฮีย แมงป่องเฮียอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวหล่นนี่แมงป่อง
แอบกินหางไว้เหรอ
เดินชนกับคนเนี่ยเหี้ยหางขาดเลยเนี่ยตัด
เฮียแมงป่องเฮียคุณไม่กิน้
โอ
ก็รู้ว่ามันมีพิษ
นี่ยังไม่ตายเลยเนี่ยยังหมุนอยู่เลยยังไม่ตายเลย
มึงหมุนมันตายแล้วจริงๆไอ้เฮีย
แดกครับ เยอะครับแดกครับแพ้แล้วครับ เอาไปแพ้แล้ว
ว่าไอ้เฮียเพื่อเกมเว้ย
เนี่ย
การแข่งขัน
เยอะแดกเลยแพ้แล้ว ลุกลุกลุก ตอนนี้กำลังจะกินแล้ว ได้หมด
ปากคอแม่งแหลมแหลมปากคอ
รู้สึกไงบ้างครับรสชาติเป็นไงบ้างบอกท่านผู้ชมหน่อย
อ๋อ
บอกหน่อยครับ
เหมือนเขาปรุงรสมานะ
บอกเขา
อ๋อเหมือนแบบปรุงรสมาครับมีแบบพวกซีอิ๊ว เขาเรียกว่าซีอิ๊วหรือซอสเหรอ ซอสเหรอ
ซอสโอ้โห
มันก็เหมือนแบบแมลงทอดทั่วไปแหละแต่แบบแม่งกรอบนี้แหละ
แหยงปะครับรู้สึกแหยงปะ
มีเหี้ยให้กูแดก แข็งอีสัตว์ เฮ้ยมัน
ทางเราไม่มีน้ำให้กินด้วยครับเคี้ยวล้วนๆรับรสชาติเต็มๆไม่ช่วยกลืนเลย
น้ำไม่มีอ่ะ นี่ใครหามาอย่างนี้อ่ะ
ใครล่ะมีคนเดียวถังเบียร์นี่แหละ
น่าตบหายเอาไว้แดก
น่าตรง กินให้หมดกินให้หมด พอยัง ถึงเวลาแล้วพอยัง
มา พอ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พอแล้ว
เต็มปากเต็มคำเชียวนะ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชม
จับ
วันนี้ รายการ Night Style ขอลาไปก่อนผมถังเบียร์นี่
อยู่เธอแน่ครับผม
ตามสูตร อย่าลืมฝาก Facebook แฟนเพจของเราด้วยนะครับแล้วก็ YouTube อยู่นี้อยู่นี้ตรงนู้น <laughs> ตรงนี้แหละอยู่ข้างล่างเลย
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม
ท่านผู้ชม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ป่องหรือไม่แมงมุมอ่ะจะมีขนอยู่แต่เนี่ยไข่ของผมเองหรือไม่ขนจักรแร้ไงมันกินเข้าไปไงผมหลอกมัน
คันปาก
แดกตัวนี้แล้วคันปาก
เหมือนมีอะไรนะครับเหมือนมีอะไร
เหมือนมีขนอะไรขนอะไรวะ มึงเอาหมอยให้กูป่ะเนี่ย
พ่อไอ้เหี้ยเอาหมอยแล้วกล้องต้องเห็นแล้วแหละ